คลิปนี้เรามารีวิวตัว template ข้อความที่เราเพิ่งทำไปนะครับ template ชื่อว่าโคน่ารักนะครับ โอเค จะเห็นว่ามันเป็น 3 สีนะครับ แต่เราสามารถลดสีลงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ จาก 3 2 1 เนี่ยลดได้หมดเลย มันจะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ เห็นว่ามันแบบ สไตล์มันน่ารักก็จริงอะแต่ว่ามันสามารถปรับให้มันเป็นแบบ normal ก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับฟอนต์เลยอะที่เราใช้งาน ลองเปลี่ยนฟอนต์ให้ดีกว่า เป็นฟอนต์ Active แล้วกัน มันอ้วนหน่อย ทีนี้ไอ้ตรงกั้นสีเนี่ยเราก็ใช้งานตรงนี้นะครับ เวลาเราจะกั้นสีอะไรนะครับ มาขยับขยับขยับตรงนี้เอา เห็นนะ ถ้ามันดูเยอะไปปิดนะครับ ปิดมัน ทีนี้เรื่องขอบนะครับ ขอบเนี่ยมันก็จะมีปุ่มปิดเปิดได้อีกนะครับ สมมติเราไม่ใช้อันไหนเราก็ลบ เราก็ปิดมันได้ แม้ขอบสีตรงเนี้ยใช่ไหมไม่เอาปิด Drop Shadow ก็ปิดได้นะครับ ให้มันเหลือแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำได้ จะเห็นว่ามันปรับได้หลายสไตล์นะครับ template ตัวเนี้ย ส่วนเรื่องเอฟเฟกนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกที่ให้มาเลยก็คือเอฟเฟกสั่นไหวนะครับ เอฟเฟกคลื่นนะ ปรับความเร็ว ที่ใช้กันเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ยุกยิกนะ ยุกยิกก็มา สีกระพริบ โอเค เรามาสาธิตนะครับ วิธีการปรับแต่งให้มันเป็นสไตล์อื่นทำยังไงนะครับ มาที่ ตรงนี้แล้วกัน ขอบนอกสี ตรงนี้นะครับ ขอบใน ปึ๊บ จิ้มสีนะครับ ที่ Drop Shadow เนี่ย ไปที่สีเดียวกับขอบในนะครับ ปรับระยะห่างออกมานะครับ ก็เรียกว่า template ตัวเดียวนะครับ สามารถใช้ได้หลายงานเลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้กันนะครับ ส่วนราคาสมาชิกนะครับ ที่สามารถเข้าโหลดได้ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดที่เรามีนะครับ จะรู้ได้ไงว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บของเรานะครับ พอเข้าเว็บมาแล้วนะครับ ก็มาที่ หน้าแรกเลยก็ได้นะฮะมันก็จะมีรายละเอียด แล้วก็มีข่าวของเราว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เข้ามาที่ premiere pro นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเรามี template ที่เราปล่อยไว้แล้วนะครับ 1 2 3 นะฮะโอ้เยอะเหมือนกัน 5 6 ประมาณ 8 นะครับ ในระยะเวลาเดือนกว่านะเราปล่อยไป 8 ชุดแล้วมุมนี้นะครับจะเป็นมุมนี้นะครับจะสำหรับสมาชิก Supporter นะครับ ที่จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ สมาชิกอื่นๆ ที่ยังไม่มีงบประมาณก็อาจจะมาที่มุมตรงนี้นะครับ freebie ส่วนใครที่ยังไม่มีงบประมาณนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาที่มุม freebie ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีดาวน์โหลดให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่การดาวน์โหลดนั้นก็ต้องเข้ากลุ่มมาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ ดาวน์โหลดได้นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ ซึ่งสามารถเข้าฟรีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมีไว้ใช้งานจริงๆจังๆนะครับ ก็เข้ามาที่กลุ่ม Supporter นะครับ ค่าสมาชิกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดพวกไฟล์เต็มได้เลยนะครับ